วันนี้เวลา 14.19 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย นายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสิรินธรานุสรณ์ 60 พรรษา สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย เขตปทุมวัน ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ครั้งที่ 39 การประชุมในครั้งนี้ที่ประชุมมีระเบียบวาระพิจารณาต่างๆ อาทิ การแต่งตั้งกรรมการพิจารณาตำแหน่งทางวิชาการแทนผู้ที่ครบกำหนดตามวาระ การขออนุมัติประกาศนียบัตรหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทาง สาขาการพยาบาลเวชปฏิบัติทั่วไป การรักษาโรคเบื้องต้น และสาขาการพยาบาลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ประจำปี 2564 บันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย แผนยุทธศาสตร์ศูนย์บริการการพยาบาล พุทธศักราช 2565 ถึง 2569 และแผนปฏิบัติการศูนย์บริการการพยาบาล ประจำปีงบประมาณ 2565